วลีไว้พูดกับลูก ダメじゃなくてこうしたらいいよこうしたらいいよダメก็คือไม่ได้ ไม่ ไม่ทำนะเนี่ยนะคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นทำแบบนี้ดีกว่านะคะママ怒ってるママ怒ってるよじゃなくてママは悲しい気持ちになっちゃうよママは悲しい気持ちになっちゃうよไม่ใช่แม่โกรธแล้วนะ แต่ว่าเป็นมาม่าเศร้านะ แม่เศร้าแล้วนะคะうるさい静かにしてじゃなくてちょっと落ち着こうかちょっと落ち着こうかไม่ใช่เสียงดังเงียบเดี๋ยวนี้นะ แต่ว่าเป็นใจเย็นๆกันก่อนนะ ลองใจเย็นก่อนนะ ลองเอาไปใช้กับเด็กๆดูนะคะ